ไฟคือราคะหนึ่งไฟคือโทสะหนึ่งไฟคือโมหะหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายไฟสามกองนี้แหละ อันนี้พระองค์ นำมาสอนกับใคร พวกไหน พวกชฎิลใช่ไหม ที่ยังบูชาไฟอยู่ชฎิลสามพี่น้องพระองค์ก็ให้ ให้เผาไฟคือราคะโทสะโมหะ ไฟในภายใน พระองค์ตรัสต่อว่าไฟคือราคะย่อมเผาสัตว์ผู้กำหนัดแล้วหมกมุ่นแล้วในกามทั้งหลาย ตัวกามทั้งหลายก็คือความ พอใจใน อำนาจความตริตรึก อันเกิดจากกามคุณห้า คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ อย่างนี้ ส่วนไฟคือโทสะย่อมเผานรชนผู้พยาบาท มีปกติฆ่าสัตว์ โทสะ พยาบาทก็โทสะฆ่าสัตว์ก็โทสะ อยู่ในกองไฟคือโทสะ ถ้าผัสสะ ยังไม่เกิด โทสะก็ยังไม่มา ทั้งผัสสะของอวิชชาสัมผัสหรือ ตัว สัมผัสอันเกิดจาก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ก็รวมเป็นโทสะทั้งหมดเนี่ย ดังนั้นพอผัสสะเกิด พยาบาทเกิดละ การเบียดเบียนเกิด เกิดการทำลายล้างการฆ่าตามมา การประหารด้วยฝ่ามือด้วย ก้อนดินด้วยท่อนไม้ด้วย สัตรา ด้วยอาวุธ บาปอกุศลเป็นอเนกก็เกิดขึ้น จากโทสะที่เรามี เคยไหมเจอคนนี้ไม่ได้เนี่ยเกลียดปื๊ดขึ้นมาเลย เห็นไหมเห็นนะ สัมผัส นะ ทางตา สัมผัสทางหูได้ยินเสียงคนนี้มาปุ๊บแบบอืม ปื๊ดขึ้นเลยเนี่ยเกิดสัมผัสเกิดโทสะขึ้นมาเกิดพยาบาทขึ้นมาละ ดังนั้นหน้าที่เราอย่างเดียวคือระงับไฟคือโทสะ คนจะดีจะไม่ดีก็ตาม เราก็ต้องประสบอยู่แล้ว ไม่เจอคนนี้ก็ไปเจอคนหน้า ปุถุชนมีปริมาณมากเท่ากับดินมหาปฐพีโยมจะหลบได้ไหมเนี่ย หลบไม่มีทางเลย มัวแต่จะไปหลบก็ตายก่อนโทสะก็ยังอยู่ใช่ไหม ดังนั้นหน้าที่เราก็คือดับโทสะ ดับพยาบาทดับเบียดเบียน ไม่ใช่แต่บุคคลนะสถานที่ ไปเจอสถานที่ก็อืม ระลึกละปรุงแต่งละใช่ไหม อ๋อนี่ที่นี้เคยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมอืม พระอรหันต์เป็นไหม พระอรหันต์เป็นไหม มีสัมผัสแล้ว ปรุงไหม <laughs> เจอเมืองเมืองหนึ่งแล้วโอ้เมืองนี้เคยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ปรุงอยู่แต่แต่ยังไง ขันธ์ห้าที่ท่านใช้เนี่ยก็เป็นขันธ์ห้าเฉยๆใช่ไหม ตั้งแต่มโนเลยอนุแรกของมโนไม่มีความเป็นตัวท่านของท่านเพราะท่านรู้แล้วหลุดพ้นแล้วใช่ไหม แต่ขันธ์ท่านยังตั้งอยู่เนี่ย ท่านก็ใช้ขันธ์ห้า จนกว่าขันธ์ห้าจะแตกทำลายใช่ไหม ดังนั้นพระผู้มีพระภาคบางทีเดินไป พบเมืองก็เมืองเมืองหนึ่งก็แย้มพระสวน ใช่ไหม สัมผัสกระทบ แต่ขณะที่สัมผัสกระทบเนี่ยไม่มีความเป็นตัวท่านของท่านตั้งแต่ มโน แรกเลย ที่เข้าไปกระทบไปอะไร พระอานนท์สังเกตเห็นเข้าก็เลยถาม พระองค์ก็บอกอ่ะเมืองเนี้ยเคยรุ่งเรืองมาแต่ก่อนนะหรือว่าไปเจออีกเมืองก็เคยเป็น ที่ปรินิพพานของอรหันตสัมมาสัมพุทธะตั้งหลายพระองค์นะ เคยเสด็จมาที่นี่ พระองค์ก็อาศัย เหตุในการบัญญัติพระธรรม ดังนั้นขันธ์ห้า สำหรับพระอรหันต์แล้วพระองค์ก็จะไม่ถือว่า ไม่ยุบไม่ก่อ ไม่ขว้างทิ้งไม่ถือเอา ไม่ทำให้กระจายไม่ทำให้เป็นกอง มันจะเป็นกอง ก็ไม่ไปกระจาย ไม่ทำให้กระจายไม่ทำให้เป็นกอง ก็มันก็เป็นเรื่องของมันทำงานกันเอง ไปตามเหตุ พระองค์ก็เลือกหยิบเอา เลือกหยิบเอาเพราะพระองค์หลุดพ้นแล้วจากสิ่งนี้ โยมหลุดหลุดพ้นแล้วจากความยึดมั่นถือมั่นในแก้วน้ำใบนี้ แต่โยมก็ยังใช้แก้วน้ำใบนี้ได้ใช่ไหม โยมก็ใช้แก้วน้ำในการดื่มกินได้ แล้วโยมใช้แก้วน้ำแล้วโยมล้างไหม